ก็สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Earth ETC ด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องของการถอนเงินนะครับ ในกองทุน E แปด นะครับ ก็ถอนมาแล้วนะครับ เดือนนี้ถือว่าครบ หนึ่ง เดือน ทุนสมัคร ห้าพัน บาทช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ใช่ไหมครับ แล้วก็ถอนกำไรรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ โอ้โห เรียกว่าตบมือรัวๆเลยนะครับ ก็คือ ห้าพัน ไป หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัว แดชบอร์ดของการถอนเงินกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ อันเนี้ยนะครับก็จะเป็นตัวยอด payout เนาะ ซึ่งก็จะเป็น Account เดียวกันเลยนะครับ ถ้าดูจาก Account ไอ ดี เนี่ยก็จะเป็น ห้าศูนย์สามสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็พอร์ตนี้เนี่ยกองทุน มูลค่าพอร์ตเนี่ยก็คือ ห้าหมื่น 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 ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็จะมีถอนชุดแรกไปนะครับ ก็คือ สามสี่หนึ่งสี่ เนาะ แล้วก็ถอนเงินชุดที่สองไป หกเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็รวมกัน หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์พอดีนะครับ ซึ่งการถอนรอบสองเนี่ยถือว่าเงินเข้าค่อนข้างไวเลยนะครับ ก็ถอนตอนตีสามนะ เรียกว่าตื่นมาถอนตอนตีสาม แล้วก็เงินน่ะก็เข้าตอนประมาณตีสองในในวันถัดไปเลย ก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ถ้าจะถามว่าถ้าเกิดวันนี้เอ่อผมเนี่ยจะนำสิ่งนี้ผมจะนำไปต่อยอดอะไรบ้างเนาะนะครับเอ่อผมเนี่ยก็จะนำเงินนะครับบางส่วนนะก็ไปพัฒนาเรื่องของอุปกรณ์ production นะครับไม่ว่าจะเป็นแสงสีหรือว่าเสียงเนี่ยก็จะเริ่ม develop มากขึ้นเนาะเพื่อทำให้เพื่อนๆได้ดูหน้าผมหล่อๆนะครับแล้วก็อันที่สองนะครับในเรื่องของการ invest เอ่อผมเนี่ยก็จะนำเงินเนี่ยไปสอบพอร์ต สองแสน ยู เอส ดอลลาร์เนาะก็เริ่มจากกองทุน อี แปด เนี่ยแหละนะครับแล้วก็ไปสอบเพิ่มเป็น สองแสน ยู เอส ดอลลาร์ก็จะเป็นถ้าสอบผ่านเนี่ยมันก็จะเป็น สองแสน กับอีก ห้าหมื่น ถูกไหมถ้าเราถอนกำไรในเปอร์เซ็นต์เท่ากันเนี่ยเราก็อืมจินตนาการไม่ออกเลยนะครับแล้วก็จะนำเงินบางส่วนนะครับก็ไปลงทุนในตลาดคริปโตหรือว่าไปลงทุนในตลาดหุ้นหรือว่า asset อื่นๆนั่นเองนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเราเป็นนักเทรดก็จริงแต่ว่าเราจะต้องเป็นนักบริหารจัดการการเงินด้วยเช่นกันนะครับอ่ะเรามาสู่ในเรื่องของเอ่อทำยังไงถึงได้ถอนเงินก่อนนะครับตัวของ setup การเทรดของผมเนี่ยผมจะเป็น Elliott Wave นะครับแล้วก็ตัวของเครื่องมือ template ที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้เป็นตัว EFtunnel นะครับในการเทรดสินค้าที่เป็น Trend Follow นะครับอ่ะเราลองมาดูว่าแล้วถ้าเกิดว่า เอ่อใช้คำว่า EFtunnel เนี่ยต้องมาดูว่าหลักการในการใช้เนี่ยเอ่อผมใช้ยังไงบ้างนะครับอ่ะเราลองมาดูตัวอย่างของเอ่อคู่สกุลเงินที่ผมน่าจะถือ run มาไกลๆแล้วกันนะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นตัวตลาด ยู เจ เนาะนะครับคือตัวตลาด ยู เจ เนี่ยผมได้ในจังหวะที่ตัวของราคาเนี่ยมีการจบในรูปแบบของชุดเอ่อ รูปแบบของ ending diagonal นะครับใน time frame สักประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับเนี่ยก็มองว่า แล้วราคาเนี่ยมันมีการยืนเหนือตัว เอ่อ tunnel line จังหวะที่ราคามันมีการยืนเหนือ tunnel line เนี่ยเอ่อมันก็จะต้องรอจนกว่าจะ retest ถูกต้องไหมซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูจากภาพตรงนี้เนี่ยอ่ะเราก็ใช้วิธีการกาง Fibo เนาะก็ swing low มา swing high นะครับแล้วก็หาจังหวะเข้าที่เป็นโซน demand แต่ว่าเราลองมาดูในภาพของ time frame หนึ่ง ชั่วโมงของตัว ยู เจ สิครับเพื่อนๆ เราจะสังเกตเห็นใช่ไหมว่าเออถ้าเกิดว่าเราดูจากภาพตรงเนี้ยเราจะสังเกตได้เลยว่าราคาเนี่ยมันมันมันชน demand ที่ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของแนว Fibo ซึ่งมันไม่ได้จัดอยู่ในโซในส่วนของโซน discount ตามตำราของ Smart Money Concept แต่ว่า จังหวะที่ราคามันมีการ break out ตรงชุด trend line นะครับนี่ break out ตรงชุด trend line ชุดนี้เนี่ยเออมันจะเป็นการยืนยันว่าเราจะ confirm ซึ่งผมเนี่ยจะเริ่มเปิด position buy เนี่ยตรงนี้นะครับ เปิด position buy ตรงนี้เนาะแล้วก็ stop loss ที่ผมเล่นเนี่ย ผมก็จะเล่นประมาณเนี้ยประมาณ หกร้อย จนถึง หนึ่งพัน point นะครับ แล้วก็ ที พี เนี่ยก็จะ make profit run ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ run มาเต็มชุดเนาะก็ประมาณเอ่อ สามพัน ถึง สี่พัน point นะครับ ส่วนสัดส่วนในการบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับเอ่อปกติแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะบริหารความเสี่ยงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า สำหรับสำหรับตัวการสอบพอร์ตกองทุนแล้วก็การ manage พอร์ตจริง เพราะว่า ประเด็นปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราอ่ะจะแพ้หรือ เราจะชนะนะ แต่ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าถ้าเกิดเราแพ้เนี่ยนะครับ เราจะเสียเท่าไหร่ แล้วค่อยไป calculate ในเรื่องของกำไร เพราะจังหวะถ้าเกิดว่าเราเข้าในช่วงของเซตแรกเนี่ยแล้วเพื่อนๆดันแพ้เลยหรือว่าเราแพ้เลยเนี่ยเอ่อปัญหาของมันเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการที่เพื่อนๆจะต้องตามทุน เพราะจังหวะที่ตามทุนเนี่ยมันค่อนข้างโคตรจะเหนื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากแนะนำเพื่อนๆว่าเอออาจจะเริ่มจากการ low risk นะครับ แล้วก็ใช้ตัว buffer management หรือว่าเอ่อใช้ตัวกำไร มาค่อยๆเพิ่มความเสี่ยงเนาะ ซึ่งผมเนี่ยก็จะได้ของในชุดของการ run เนาะ run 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 ตัวคู่ตลาด ยู เจ นะครับ แล้วก็ ถ้าดูจากชุดนี้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น wave extension นะครับ ก็จะเป็นคลื่นขยายด้วยนะครับ อ่ะ แล้วยังไงต่อ แล้วคู่อื่นล่ะ อ่ะ อย่างเช่นเนี่ย ออเดอร์ที่ได้เนี่ย ชุดนี้ก็จะเป็นชุดของน้ำมันเนาะ ก็ราคาเนี่ย หลักการเหมือนเดิมฮะ ราคาเนี่ย เอ่อ ผมเนี่ยจะเริ่มเข้าตั้งแต่ชุดบริเวณโซน เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ เอ่อ เก็บ ที พี เนี่ยที่ประมาณ เจ็ดสิบสี่ กว่าๆเนี่ย แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถึงต้องรอบถอนแล้ว เสียดายมากนะครับ ถ้าเกิดว่ารออีกหน่อยเนี่ย ก็น่าจะได้ราคา น่าจะได้กำไรที่มากกว่านี้ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกนะครับ ก็เอ่อถอนเงินมาแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีนะครับ อ่ะ อีกคู่หนึ่งที่ได้นะครับ ก็จะเป็นคู่ตัว จี เจ นะครับ จี เจ เนี่ยมาได้ตอนชุดราคาเบรกชุดนี้ฮะ ราคาเบรกชุดนี้เนี่ยเข้า เข้าเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรอบของการเล่นเป็นเทรนด์ที่ ที่ ที่ดีมากนะครับ แล้วก็ส่วนที่สามนะครับ จะเป็นส่วนในเรื่องของเอ่อการบริหาร psychology หรือการบริหารจิตวิทยาเนาะ เวลาที่เราเทรดเนี่ย เอ่อ ในบางครั้งเนี่ยมันมัน มัน มันจะต้องฝึกถือเนาะ ก็คือถือ run trend ผมจะเป็น run trend ผมก็จะต้องฝึกในการ handle position แล้วก็ฝึกในการหาจังหวะในการเข้าเติม ซึ่งเวลาที่เราจะเป็นเทรดเดอร์เนี่ย ใน ในส่วนตัวหรือในมุมมองของผมเนี่ย ผมมองว่าการทนฟ้าให้ได้นานที่สุดเนี่ย ย่อมสร้างโอกาสมากกว่าการทนแดงเสมอ และเราก็จะได้ในเรื่องของ reward ทางเวลาที่เยอะมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามสำหรับตัวคอนเทนต์ปั้นพอร์ตนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ได้เลย ก็ชอบถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง Earth ETC นะครับ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย